โรนัลโด้เด่น,เดเคอาเซฟสวยตัดเกมแข้งแมนยูเกมเปิดรังพิชิตไบรตัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บ3แต้มที่ต้องการในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เหลือ10คนด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมตกค้างเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยช่วงครึ่งแรกกลายเป็นทีมเยือนด้วยซ้ำที่เล่นได้เหนือกว่าชัดเจนทั้งเรื่องการครอบครองบอลและโอกาสการจบสกอร์แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยกระดับขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งหลังพร้อมฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและนี่คือผลสอบของลูกทีมราล์ฟ รังนิกแต่ละคนในเกมนี้ เริ่มต้นกันที่ดาบิด เดเคอาได้รับไป 7.5 คะแนนเซฟลูกยิงของลูกโขงของยากุสโมเดลได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งแรกโดยเฉพาะจังหวะที่บินปัดบอลได้สวยมากๆแม้ในช่วงครึ่งหลังแทบไม่ต้องออกแรงถือว่าเป็นอีกเกมที่เจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมเก็บ3คะแนน ดิโก้ดาโลได้รับไป6คะแนนเกมรับไม่มีปัญหาอะไรแต่เกมรุกก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย วิกตอร์ ลินเดลอฟได้รับไป6คะแนน ได้ลงเล่นเป็นนัดแรกในเกือบเดือนนะครับ ด้วยการยืนตำแหน่งยังไม่ค่อยดีนักทำให้คู่แข่งมีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งในช่วงครึ่งแรก แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมได้รับไป6คะแนนไม่มีผิดพลาดแบบน่าเกลียดก็จริงแต่ก็มีบางจังหวะที่คุมหลวมจนชวนหวาดเสียวโดยเฉพาะจังหวะที่ปล่อยให้แดนนี่เวลเบ็กซ์ได้ขึ้นโขกในช่วงท้ายเกม ลุคชอได้รับไป5คะแนนนอกจากเกมรุกไม่ได้ช่วยอะไรแล้วยังเป็นจุดที่ไบรตันเน้นเกมบุกเข้าใส่อีกต่างหากแถมมีข้อผิดพลาดให้เห็นในการผ่านบอล วันนี้สอบตก สกอตต์แบ็กทูมิเน่ได้รับไป6คะแนนจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเกมที่ดีอะไรมากนักทำให้เกมแดนกลางของทีมดูเป็นรองคู่แข่งอย่างชัดเจนแต่ประตูขึ้นนำ 1-0 ต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าตัวที่ตัดบอลจากอิฟบิซูมาได้ เฟสได้รับไป 5.5 คะแนนสอบตกได้กลับมาเป็นตัวจริงแต่ผลงานไม่แจ่มเสียบอลง่ายในหลายครั้ง เจดันชันโชได้รับไป7คะแนนถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจช่วยทะลุทะลวงแนวรับทีมเยือนได้เป็นอย่างดีน่าเสียดายที่ไม่มีสกอร์ทั้งที่มีโอกาสลุ้นทำประตูสวยๆตั้งแต่หัววัน บูโน่ เฟอร์นัสได้รับไป7คะแนน ช่วงครึ่งแรกนะครับมีการผ่านบอลเสียให้เห็นจนทีมเกือบเสียประตูแต่ช่วงครึ่งหลังมีฟอร์มที่ดีขึ้นมีการวอนบอลยาวสวยๆได้หลายหนแม้มีจังหวะได้ยิงโล่งแต่ไปติดเซฟโรเบิร์ตซานเชสแต่ก็สามารถแก้ตัวได้นะครับเมื่อเป็นคนหลุดเข้าไปกดประตูย้ำชัยชนะ 2-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แอนโทนี อีลังกาได้รับไป 6.5 คะแนน กล้าเล่นและดูมีความมั่นใจ แต่การประสานงานกับพวกพี่ๆยังดูเหมือนไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอย่างไรก็ตามด้วยความขยันของเจ้าตัวทำให้ไบรตันเหลือผู้เล่นแค่10 คน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของเกมที่ช่วยให้ทัพปีศาจแดงเล่นได้ง่ายขึ้น คริสเตียโน โรนัลโดได้รับไป 8 คะแนนและเป็น Man of the Match เป็นเกมที่โดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับ CR7 มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมาก ตามเก็บบอลจังหวะ 2 และเก็บบอลจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้ดี และแน่นอนว่าการจบสกอร์ที่เฉียบคมกับประตู 1-0 ซึ่งถ้าถามว่าคมกว่านี้น่าจะมีเพิ่มอีกด้วย โดยเฉพาะจังหวะมงหลุดกรอบในช่วงครึ่งหลังนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ปลดล็อกได้สำเร็จสำหรับคริสเตียโน โรนัลโด ต่อไปไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างครับ ปอบมาแทนเฟรสในนาทีที่ 73 ไม่สามารถให้คะแนนได้แต่ก็ทำได้เยี่ยมในการชิงจังหวะเล่นเร็วผ่านบอลกับเฟอร์นันส์หลุดเข้าไปกดประตูชัย มาคาร์ ไรฟอร์ดแทนอีลังกาในนาทีที่ 80 ไม่สามารถให้คะแนนได้ และอเล็กซ์ เตเลสแทนซานโชในนาทีที่ 80 ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ บทสรุปนะครับโรนัลโดนะครับได้เป็น Man of the Match นะครับ ไม่โพสไม่ได้แล้วโรนัลโดคำรามลั่นหลังปลดล็อกสอยตะข่ายกลับคืนสู่เส้นทางคริสเตียโน โรนัลโดนะครับกองหน้าทีมของแมนเชสเตอร์ระเบิดอารมณ์สะใจออกมาในทันทีหลังคลายล็อกทางประตูแรกของตัวเองได้สำเร็จใน 7 นัดหลังสุดที่พาทีมเปิดบ้านคว่ำไบรตัน 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนเกมบู๊กับทีมนกนางนวลนะครับเกมนี้ดาวยิงวัย 37 ปีก็ถูกภายใต้ความกดดันไม่น้อยเนื่องจากยิงประตูไม่ได้ต่อเนื่อง 6 นัดติดต่อกันนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2022 จนโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าในช่วงนี้เขาขาลงและเริ่มโรยราตามสภาพและอายุด้วยเหตุผลนี้หากเขาค้ำเป้าทีมเยือนไม่ได้อีกมันก็จะเป็นสถิติส่วนตัวที่แย่ที่สุดเนื่องจากหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสเคยท้าบอดนานที่สุดในชีวิตก็คือ 7 นัดติดต่อกันในสมัยเป็นดาวเตะปีแสดงหนแรกระหว่างเดือนธันวาคมในปี 2008 ถึงมกราคมในปี 2009 อย่างไรก็ดีหลังจากมีส่วนสำคัญพาทีมเก็บชัยชนะ 3 แต้มและขยับขึ้นสู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนโรนัลโดก็โพสต์ลงทวิตเตอร์ทันทีว่ากลับคืนสู่เส้นทางแล้วไม่มีใครยอมแพ้และมีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะกลับมาได้ก็คือการทำงานหนักการเล่นกันเป็นทีมการทำงานอย่างจริงจังนอกนั้นเป็นแค่เสียงนกเสียงกาลุยต่อไปเลยปีศาจแดง ต้องได้ 3-4 ตุง รังนิกฟลุ้งแมนเชสเตอร์หน้าต้อนตื้อไบรตันเดกาสุดแฮปปี้ น่าจะยิงเยอะกว่านี้ รับรังนิกนะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ได้ทีคุยโวว่าปีศาจแดงน่าจะถล่มไบรตันขาดลอยสัก3หรือ4ประตูด้วยซ้ำจากโอกาสที่มีในเกมหลังจากเจ้านายใหญ่ชนมันพาทีมเปิดบ้านทุบนกนางนวลไบรตันไป2-0 ขณะที่ดาบิด เดเคอาจอมเซฟเลือดกระทิงดุเปิดเผยมีความสุขสุดๆกับชัยชนะที่ได้มาในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีศาจแดงนะครับประสบปัญหาทำแต้มหล่นหลายเกมต่อเนื่องและยังโชว์ฟอร์มกันไม่เอาอ่าวในการรับมือกับไบรตันแต่สถานการณ์พลิกผันเป็นใจให้กับปีศาจแดงเนื่องจากลุยส์ดังกองหลังทีมเยือนโดนไล่ออกตั้งแต่ครึ่งหลัง มันเป็นชัยชนะที่สุดสำคัญและโดยเฉพาะนะฮะหลังจากที่เรามีครึ่งแรกไม่ค่อยดีเราเล่นเกมรุกได้ดุดันมากกว่าขึ้นในครึ่งหลังเราพยายามบุกใส่พวกเขาอย่างเต็มที่รังนิกกล่าวประตูของโรนัลโดมันน่าทึ่งมากและเป็นประตูที่สำคัญสำหรับฟอร์มการเล่นที่ดีเช่นเดียวกันเขาพยายามช่วยเหลือทีมและเพื่อนร่วมทีมไบรตันครอบครองบอลได้ดีและมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเราต้องเสี่ยงในครึ่งหลังและเราก็ได้ผลตอบแทนเราได้ประตูและลุยส์ดังก็โดนใบแดงจากการทำฟาวล์แอนโทนี อีลังกามันน่าจะเป็น 3-0 4-0 หรือมากกว่านั้นหลังจาก 75 นาทีเราก็ขาดความเด็ดขาดในแดนหน้าปากประตูเราตัดสินใจเปลี่ยนไปเล่นในระบบ 4-2-3-1 เพื่อเสี่ยงมากขึ้นและมันก็ได้ผลผมเข้าใจความรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับไบรตันได้ครอบครองบอล 60% และมันไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลเราต้องการเห็นนัก การที่ดาบิด เดเคอาเซฟลูกยิงของยาคุสโมเดอร์ได้ยอดเยี่ยมมากด้วยเหตุผลนี้เขาจึงเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกต่อการเปลี่ยนแปลงราฟาเอล วารานประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสออกจากโผตัวจริงก่อนเกมอึดใจเดียวรังนิกได้เปิดเผยว่าหลังจากที่กินอาหารค่ำและเดินทางออกมาจากโรงแรมและประชุมทีมเสร็จราฟาเอล วารานมีปัญหาการปวดท้องเราหวังว่ายาจะช่วยเขาได้แต่เขาไม่รู้สึกดีขึ้นเลยด้วยเหตุผลนี้เราจึงเปลี่ยนให้วิตอร์ ลินเดเลิฟเล่นแทนมันคือ3แต้มที่สำคัญหลังจากที่เราเสมอมาถึง3นัดและเราก็มีเกมที่น่าเครียดกับลีดรออยู่เราจำเป็นต้องฟื้นร่างกายให้เร็วที่สุดและเล่นให้ดีในเกมที่เอลรอนโรดในวันอาทิตย์นี้ นี่คือตัดเกรดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับแฟนๆใครเล่นดีที่สุดในเกมนี้ครับ